คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรงกับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการ ทอล์คกัน ซันเดย์ ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม สวท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่ต้อนรับวันเทศกาลสงกรานต์ช่วงนี้บรรยากาศฉ่ำๆเลยนะครับ กับผมวรรณชัยจิตวงศ์พิสุทธิ์วัฒนีห้วยแสน พบกันในรายการทอล์คกัน ซันเดย์ครับของเราช่วงเย็นวันอาทิตย์วันหยุดวันนี้วันสงกรานต์วันครอบครัวด้วยครับพิสุทธิ์ก็ถือได้ว่าเป็นวันดีที่หลายท่านจะได้ท่องเที่ยวจะได้ ไปทำพิธีกรรมในการเคารพผู้หลักผู้ใหญ่และบรรพบุรุษด้วยวันนี้ถือว่าเป็นวันครอบครัวตลอดจนไปสังสรรค์ในเชิงทั้งเชิงบรรยากาศแบบใหม่ๆและเชิงวัฒนธรรมซึ่งกลิ่นอายทางวัฒนธรรมนั้นเป็นเรื่องที่ อยู่คู่กับคนไทยมาจริงๆสำหรับเทศกาลสงกรานต์และนั่นทำให้เราได้นำพาการพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมมาต่อเนื่องกันเป็น episode หรือว่าตอนที่สองในวันนี้ที่ท่านจะได้มาคุยกับเราต่อเนื่องกันไปนะครับพิสุทธิ์สำหรับสงกรานต์ฉ่ำๆวันนี้
ใช่ค่ะ ก็พี่สุดคิดว่าบางครอบครัวก็ไปทำบุญไหว้พระตั้งแต่เช้านะคะคุณตีค่ะ แล้วก็อาจจะมาทำอะไรทานกันในบ้านในครอบครัวเหมือนอย่างที่ท่านอธิบดีเคยพูดไว้เมื่อตอนอ่าตอนที่แล้วในส่วนนี้ก็ในช่วงเวลาที่เราจัดรายการอยู่วันที่สิบสี่อย่างเงี้ยเย็นๆอย่างเงี้ยคิดว่าหลายๆครอบครัวน่าจะฟังพวกเราอยู่
ครับ อืม
เพราะว่าอ่า
ครับ
เป็นวันครอบครัวพอดีเหมือนอย่างที่คุณตีว่าค่ะ ก็ตรงส่วนนี้เนี่ย
ใช่ใช่
อ่า พี่สุดมองว่ามันเป็นอะไรที่ในเทศกาลที่มันมี ความพิเศษของมันเนี่ยมันไม่ใช่แค่การสาดน้ำเหมือนอย่างท่านอธิบดีพูดนั่นแหละค่ะว่ามันยังมีความความหมายของในตัวของเทศกาลสงกรานต์มีอีกมากมายที่เราจะต้อง
อืม
ลงลึกตรงจุดนั้นแล้วก็ไปสัมผัสมันให้ได้อะค่ะคุณตีคะ
ครับ ความหมายของเทศกาลสงกรานต์ที่พิสูจน์ว่าไม่มีใครจะอธิบายได้ดีเท่ากับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมแน่นอนเพราะว่านี่คือ หน่วยงานที่ได้เดินทางไป present เมืองไทย present เทศกาลสงกรานต์เมื่อปีที่ผ่านมาและสุดท้ายก็ได้รับการรับรองจากยูเนสโกแล้วว่าเป็น มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ น่าภูมิใจมากและก็ตำแหน่งนี้นะครับนำมาสู่การขับเคลื่อนเรื่องของสงกรานต์ต่อไปทั้งในวันนี้และในระยะข้างหน้าว่า สงกรานต์ไทยที่ที่ได้รับการยอมรับจากยูเนสโกเนี่ยในฐานะมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าเช่นนี้แล้ว ต่อไปเราจะนำเสนอสาระคุณค่าและก็คอนเทนต์อย่างไรให้ปังเพิ่มขึ้นไปอีกวันนี้จะคุยกันต่อกับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับกับเรื่องราวที่ต่อยอดมาต่อเนื่องไปสำหรับเทศกาลสงกรานต์ไทยครับ ยังคงอยู่ในบรรยากาศของสงกรานต์ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่เรียกว่าคึกคักเป็นอย่างยิ่งในช่วงนี้ออกไปที่ไหนก็ไม่ใช่มีแค่การสาดน้ำสนุกสนานรื่นเริงเท่านั้นแต่ยังมีประเพณีมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายมากมายแล้วก็มีความลึกซึ้งมีสตอรี่มีเรื่องราวในตัวสมกับว่าปีนี้จริงๆเป็นปีแห่งการกระตุ้นสงกรานต์ให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ที่อยากจะให้คนไทยได้รู้จักด้วยหลังจากที่เราได้รับการรับรองโดยยูเนสโกยังอยู่กับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมวันนี้วันสงกรานต์พอดีเนี่ยนะครับแล้วเป็นวันครอบครัวด้วยคือท่านอธิบดีมองว่าอ่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมกับกับบทบาทที่เปลี่ยนไปบทบาทที่ส่งในในการส่งเสริมให้สังคมไทยให้วัฒนธรรมไทยได้เห็นคุณค่าของวันครอบครัวตรงนี้ในยุคใหม่ยุคสมัยนี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมีอะไรที่เป็นโจทย์ขึ้นมาหรือเป็นสิ่งที่น่าจับตาบ้างครับท่านท่านท่านอธิบดี
ค่ะ
ขอบคุณคำถามคุณวันชัยนะครับซึ่งสิ่งที่คุณวันชัยพูดตรงประเด็นที่สุดนะครับว่า
ค่ะ
เราพยายามเห็นว่าสงกรานต์เนี่ยมีมากกว่าการสาดน้ำนะครับจริงๆก็เป็นมาอย่างนั้นนะครับแต่ว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีมีอะไรต่างเข้ามาความสนุกสนานเนี่ยเข้ามาแทนที่ในเรื่องของความดั้งเดิมแต่ว่าความดั้งเดิมในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องนำเสนอในรูปแบบใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นนางสงกรานต์นะครับไม่ว่าจะเป็นบทเพลงสิบสองภาษานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องละครของตำนานนางสงกรานต์เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบการนำเสนอสำหรับให้คนรุ่นใหม่ทุกเจเนอเรชันทุกเจน
อืม
เข้าถึงได้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบทเพลงสิบสองภาษาเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างจะทรงพลังอย่างสูงนะครับให้ต่างชาติเขาเข้าใจคุณค่าสาระของประเพณีสงกรานต์ของเรานะครับนี่ก็คือในในเชิงของภาคทฤษฎีในเชิงภาคปฏิบัตินะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งผมก็ได้มีการพูดคุยกับท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยู่เป็นประจำนะครับก็เราเราพูดคุยกันในการทำงานร่วมกันนะครับเช่นทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เรียนท่านไปว่าท่านท่านมีความเชี่ยวชาญท่านมีความถนัดในเชิงของการตลาดนะครับท่านมีความถนัดในเชิงของการจัดกิจกรรมทั้งระดับ World Class ทั้งระดับประเทศทั้งระดับท้องถิ่นนะครับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเราจะทำงานร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านทำการตลาด
อืม ครับ
ท่านทำในเชิงภาษาอังกฤษท่านทำอีเวนต์ผมก็บอกท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวว่าเดี๋ยวกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยจะจะทำคอนเทนต์ไปคู่กันไป
อืม อืม
นะครับเพราะว่าการสื่อสารเนี่ยมันจะมีสองแค่ลักษณะแค่สอง
ครับ
ค่ะ
ลักษณะครับคุณวัชรีครับมันมีตัวอีนะครับกับมันมีตัวคอนเทนต์
ครับ อืม
ช่วงสิบปีหรือว่าถอยหลังไปยี่สิบปีเนี่ยเราเน้นแต่การจัด อีเวนต์
อืม
เราไม่ได้เน้นในการที่จะดึงคอนเทนต์เข้ามาให้มีน้ำหนัก
อืม
ค่ะ
ควบคู่กับอีเวนต์นั้นๆทั้งทั้งทั้งที่เราเราลงทุนลงงบประมาณไปเยอะนะครับถ้าเราเพิ่มเติมงบเล็กน้อยเนี่ยเราดึงคอนเทนต์กลับมาด้วยนะครับก็จะคู่กันไปได้ทั้งในเชิงของทางสังคมแล้วก็ได้ทั้งในเชิงของเศรษฐกิจ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ควรจะทิ้งคอนเทนต์ที่บรรพบุรุษท่านสร้างมานะครับนี่ก็คือหลักการที่เราพูดคุยกันในคณะทำงานนะครับ
ฟังดูแล้วก็สงกรานต์มันมีอะไรมากกว่าอีเวนต์นะครับอย่างที่ท่านบอกว่าเป็นคอนเทนต์นะครับคือเราต้องบรรจุคอนเทนต์ซึ่งมีอยู่มากมายหลากหลายแล้วมีความหมายลึกซึ้งมากๆเนี่ยนะครับบรรจุเอาไว้ให้เป็นหนึ่งในเสน่ห์ด้วยไม่ใช่มีมีแค่เสน่ห์ภายนอกเท่านั้นต้องให้นักท่องเที่ยวให้คนที่เข้ามาร่วมงานได้รู้จักเสน่ห์ภายในด้วยขออนุญาตถามเป็นการทิ้งท้ายในตอนนี้ของเราว่าไหนๆก็คุยเรื่องสงกรานต์แล้วก็ปีนี้เนี่ยสงกรานต์ของไทยเราได้รับการรับรองเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้โดยยูเนสโกแล้วจากนี้เป็นต้นไปสงกรานต์ ของไทยนั้นจะมีความหมายที่เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนและท่านบอกว่าจะเป็นการผลักดันให้เกิดความตื่นตัวในเชิงของการเข้ามามีส่วนร่วมทั้งในแง่ของเศรษฐกิจนะครับในแง่ของการสร้างงานสร้างโอกาสอย่างที่ท่านได้พูดถึงโนราของไทยเนี่ยที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคใต้ด้วยนะครับเด็กๆก็ไม่ต้องเดินทางเข้ามาในเมืองใหญ่ได้มีโอกาสได้ทำงานต่อยอดไปด้วยจะเป็นภาคส่วนที่สร้างรายได้ได้ด้วยฉะนั้นความหมายน่าจะมีความ น่าจะน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปไม่มากก็น้อยหลังจากปีนี้เป็นต้นไปท่านท่านท่านช่วยเล่าให้เราฟังในส่วนนี้ครับ
ขอบคุณคุณวันชัยนะครับเอ่อผมก็คิดว่าคนรุ่นใหม่ปัจจุบันนะครับที่เขาใช้สื่อออนไลน์เนี่ยเขาชอบเขาชอบใช้คำว่าทำคอนเทนต์ นะครับเราก็ได้เราก็ได้คำนี้
<chuckles>
ได้ยินบ่อยมากครับ
มานะครับ เด็กรุ่นใหม่ก็ทำคอนเทนต์จะจะอะไรก็แล้วแต่ ทำคอนเทนต์
<chuckles>
ผมก็มาประชุมกับทีมงานที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมว่ากรมเราก็เราก็มีสิทธิ์ที่จะทำคอนเทนต์ได้ นะครับคอนเทนต์ในเชิง culture นี่แหละและมันจะทรงพลังด้วยนะครับสืบเนื่องมาจากอย่างที่ผมได้นำเรียนท่านผู้ฟังในเบื้องต้นนะครับว่าเราผ่านมาแล้วสี่คอนเทนต์ระดับ
อืม
World Class Culture ของเรานะครับที่ขึ้นไปสู่ยูเนสโกเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นโขนนะครับไม่ว่าจะเป็นนวดไทยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโนราหรือว่าสงกรานต์เนี่ย
ครับ
ทุก culture เนี่ยหยิบมาทำคอนเทนต์ได้หมดเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแต่ละเรื่องเนี่ยในตามสถานการณ์ที่เหมาะสมนะครับ
อืม
แล้ว คอนเทนต์ต่อไปนะครับผมนำเรียน คุณวันชัยคุณวัฒนีและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับหลังจากหมดโหมดสงกรานต์แล้วนะครับ
ครับ
จะเข้าเข้าสู่โหมดหนึ่งที่เรากำลังจะเตรียมการนะครับเป็นเรื่องระดับยูเนสโกเหมือนกัน แล้วก็เป็นเรื่องที่
อืม
ผมว่าเข้มแข็งมากของคนไทยนะครับแล้วก็ต่างชาตินิยมมากครับ ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ
อืม
ยูเนสโกเขาได้แจ้งเรามาแล้วเขาส่งระเบียบวาระการประชุมมาให้เราแล้วครับ เนื่องในโอกาสที่เขาครบรอบ ยี่สิบ ปีเนี่ยเขาก็ให้โอกาสพิเศษแก่ประเทศไทย อีกหนึ่งครั้งนะครับปกติเนี่ยจะปีปีครับตั้งแต่
ครับ
อืม
ปีสองสอง ปีสองสี่ และปีสองหกเนี่ย เราควรจะได้รับโอกาสอีกครั้งในปีเอ้ยไม่ใช่ปีหก หกสอง หกสี่ หกหก ควรจะไปหกแปด
ครับ
แต่ปรากฏว่าปีหกเจ็ดเนี่ย ยูเนสโกเขาบรรจุรายการ สำคัญมากอีกเรื่องหนึ่งจะสร้างรายได้ทั่วประเทศแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมมาก ต้มยำกุ้ง
โอ้โห
มาแล้วครับ
ค่ะ
เอกสารเราได้นำเสนอไปเมื่อ
ค่ะ
สองสาม ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
นี่เป็นรายการอาหาร ยอดนิยมของนักท่องเที่ยว แล้วเมื่อถ้าวันหนึ่งถ้ายูเนสโกประกาศเนี่ย คอนเทนต์พวกนี้จะต้องออกไปนะครับ เราได้รับการ บรรจุสองรายการครับปีนี้ต้มยำกุ้งเป็นรายการเดี่ยวของประเทศไทย รายการที่สองก็คือชุดแต่งกายเคบายา เคบายานี่ก็คือชุดบ้าบ่าย่าหยาของ
อืม อ๋อค่ะ
ฝั่งอันดามันครับตรงนี้เขาเรียกว่าการขึ้นทะเบียนร่วมนะครับทาง
ครับ
มาเลเซียมาเชิญเราไปขึ้น เราก็ตอบรับมีคณะทำงานประชุมร่วมกันกับอีก สามสี่ประเทศนะครับสิงคโปร์บรูไนดารุสลามมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียรวมทั้งไทยเป็นห้าประเทศอาเซียนเก่าครับเราไปขอขึ้นทะเบียน เคบาย่าร่วม โดยอินโด
ครับ
มาเลเซียเป็นผู้นำ ตรงนี้เราจะได้สองรายการนะครับก็จะสร้างเศรษฐกิจในเรื่องของเคบาย่าในพื้นที่จังหวัดกลุ่มอันดามันนะครับเสื้อผ้าก็จะขายดีนะครับ
อืม
ต้มยำกุ้งนะครับสิ่งที่ผมบอกว่า จะส่งผลอย่างมากเนี่ย ท่านเอกอัครราชทูต ประจำกรุงปารีส ท่านสลันนะครับ ท่านสลันเอ่อ ก่อนหน้านี้ท่านเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศเมื่อประมาณปลายปี ตอนเอ่อ ตอนธันวามกรานะครับก่อนท่านเดินทางไปกรุงปารีสเมื่อประมาณสักต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเองครับท่านคุยกับผมนะครับขณะที่ท่านดำรงตำแหน่ง ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ท่านบอกว่า ในวันที่ ยูเนสโกประกาศ ต้มยำกุ้งให้เราซึ่งตอนนี้เขากำหนดวันที่ชัดเจนแน่นอนมาแล้วครับระหว่างวันที่ สี่ถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันใดวันหนึ่งนะครับ ที่ประเทศปารากวัย ท่านก็จะขอให้สถานทูตไทย ต่างๆจัดกิจกรรมส่งเสริมต้มยำกุ้ง
อืม
เป็นการอาจจะจัดเลี้ยงต้มยำกุ้งแก่คนไทยหรือว่าแล้วแต่ในแต่ละสถานทูตอันนี้คอนเรื่องต้มยำกุ้งก็จะตามมานะครับ
ครับ
เอ่อเป็นรายการที่ห้านะครับที่ผมนำเรียนแล้วที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่นะครับว่า ขณะนี้เนี่ย เรากำลังจะส่งในเรื่องของ ชุดไทยและก็มวยไทยและลอยกระทงซึ่งลอยกระทงเนี่ยจริงๆเราศึกษาทั้งสามรายการเนี่ยเราศึกษาประมาณปีเศษๆแต่ว่าลอยกระทงเนี่ยผู้รับผิดชอบเขาขอเลื่อนเวลาไปนิดนึงทำให้เราไม่สามารถจะเสนอได้ทันภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาก็ได้เสนอได้สองรายการแต่สองรายการก็ใช้เวลาสี่ปีแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวลอยกระทงก็จะตามมานะครับฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนว่าคอนเทนต์เรื่องพวกนี้ครับทั้งเจ็ดรายการเนี่ยต้มยำกุ้งเป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับคนทั่วโลกรู้จักเราจะส่งเสริมให้แต่ละจังหวัดในเจ็ดสิบหกจังหวัดหรือเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดเนี่ย ผลิตต้มยำกุ้งทำสูตรของตัวเองเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้าไป บริโภค ผม
ครับ
เราพูดกันถึงว่าอานิสงส์ตรงเนี้ยจะลงไปถึง เด็กล้างจาน จะมีรายได้มากขึ้น เด็กขับรถ ทุกคนจะมีรายได้เมื่อนักท่องเที่ยวเข้าไปนะครับไปบริโภคต้มยำกุ้งไปบริโภคตามร้านอาหารนะครับ เมื่อชุดไทยเข้ามาเนี่ย แน่นอนครับ ผ้าจะต้องขายดีกลุ่มแม่บ้านก็จะได้มีรายได้
ครับ ครับ
แต่งชุดไทยสวยงามนะครับสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ เสื้อผ้าหน้าผมร้านเสริมสวยร้านตัดเย็บ ร้านอาหาร นะครับเมื่อไปรำชุดไทยกันเรียบร้อยอะไรต่างทุกคนต้องทานข้าวทานอาหาร มันจะเป็นระบบเศรษฐกิจ ลงไปถึงทุกส่วนเด็กปั๊มน้ำมันก็ต้องเติมน้ำมันให้แก่การเคลื่อนไหว นะครับเรื่องพวกนี้นี่คือ คอนเทนต์หนึ่งที่เราจะเสนอต่อไปนะครับแล้วก็อีก ระยะ เจ็ดถึงสิบ ปีข้างหน้าก็จะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาประเทศไทยเรา โดยตลอดครับเป็นเรื่องเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของประเทศไทยเราที่เราจะมาสร้างได้ครับ สงกรานต์ เป็นเพียงแค่ บทที่หนึ่งเท่านั้นเองครับ
อือฮึ
ที่เราจะเริ่มทดลองนำเรื่องพวกนี้ออกมาเนี่ย สร้าง คุณค่าและก็สร้างมูลค่าให้สู่ ระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย นะครับเมื่อเราทำสงกรานต์ผ่านไปนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านก็คาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน ล้าน
โอ้โห
แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยประมาณสัก ห้าแสน คนอย่างนี้เป็นต้นเราใช้ตัวเลข
ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นหลักในการประเมินครับแล้วก็
ครับ
คงจะมีการพูดคุยกันหลังจากที่จัดงานผ่านไปทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดทั้งที่สนามหลวงทั้งที่เชียงใหม่ภูเก็ตอะไรต่างๆทั้งหมดก็คงจะมีการพูดคุยกันแล้วก็ได้นำเรียนที่ประชุมใหญ่ซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลไปนะครับว่าเมื่อหมด โหมดของสงกรานต์ เราอาจจะมาทำในเรื่องของโหมดอาหารเพื่อเตรียมตัวการต้อนรับต้มยำกุ้งที่จะมา ในอีก ห้าหก เดือนข้างหน้าแล้วก็เป็นช่วง high season ของประเทศไทย
อืม
นะครับช่วงหน้าหนาว
ครับ
เราจะทำยังไงให้โปรโมทต้มยำกุ้ง ให้นักท่องเที่ยวลงไปทานต้มยำกุ้งแม่น้ำอยุธยา ต้มยำกุ้งที่ภูเก็ตต้มยำกุ้งที่ราชบุรีอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นคอนเทนต์ทั้งนั้นเลยครับ
ครับ
โอ้โห
อืม ครับผม
สมกับสมกับ
ฟังดูแล้วนี่
สมกับ World Class Destination เลยเนาะคุณตีนะ
<laughs> จริงครับจริงครับแล้วก็ฟังแล้วก็ตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นแค่บทที่หนึ่งที่ท่านอธิบดีเน้นย้ำแล้วมันยังมีอีกหลายบทอีกหลาย
<laughs>
chapter ที่จะตามมาจากนั้นก็สมกับว่าเมืองไทยเรามีความหลากหลายมี เนื้อหามี story มีเสน่ห์มากมายที่พร้อมที่จะเป็น chapter ที่รวมกันไว้เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่มีมีศักยภาพมีเนื้อหาที่พร้อมสำหรับการรองรับคนที่จะเข้ามาได้แบบครบวงจรจริงๆซึ่งเชื่อได้ว่าจากนี้ไปเนี่ยคงจะมีสีสันที่ให้ตื่นตาตื่นใจต่อไปสำหรับการจะต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์ต่อยอดเสน่ห์ต่างๆของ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 วัฒนธรรมไทยนะครับโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมไทยก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ผลักดันในส่วนนี้ร่วมกับเครือข่ายมากมายเป็นองค์คาพยพเนี่ยนะครับก็คงจะได้เห็นกัน เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งเป็นบริการหนึ่งที่ สร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจสร้างมูลค่าสร้างรายได้อย่างที่ท่านอธิบดี เล่าให้เราฟังก็วันนี้เห็นภาพจริงๆนะพิสุทธิ์ท่านอธิบดีว่า
ใช่
ซอฟต์พาวเวอร์นั้นเป็นเงินเป็นทองได้ซอฟต์พาวเวอร์นำไปสู่ รายได้ได้จริงๆไม่ใช่แค่เป็นเป็นภาพเป็นภาพของวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เฉยๆแต่นี่มันจับต้องได้จริงๆใช่ไหมท่านท่านอธิบดีครับ ครับผมก็วันนี้ขอบพระคุณจริงๆที่วันนี้ได้มารับฟังนะครับกับอีกหนึ่งตอนของเราเรื่องของสงกรานต์ในวันสงกรานต์วันนี้จริงๆซึ่งยังไม่หมดกลิ่นอายแต่ก็จากนี้ไปมันไม่ได้หยุดแค่นี้จริงๆที่อยากเน้นย้ำไว้ ขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับที่สละเวลามาคุยกับเราถึงสองวันวันสงกรานต์นะครับให้เราได้รับทราบจริงๆของของภาพรวมวันสงกรานต์ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตอันใกล้ซึ่งตื่นเต้นและเต็มไปด้วยสีสันจริงๆ ขอบพระคุณท่านอธิบดีนะครับวันนี้ครับ
ครับขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สีสันสุดสัปดาห์
ฟังกันฉ่ำจริงๆที่สุดไม่ต่างจากการออกไปสาดน้ำเลยคือเนื้อหาสาระนี่แน่นหนา แล้วก็มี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 คุณค่าที่จะเรียนรู้จริงๆว่าสงกรานต์ไทยพร้อมจะต่อยอดไปสู่อีเวนต์อื่นๆสงกรานต์ไทยคือปฐมบทเท่านั้น
อืม
ต่อไปคงจะได้เห็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นในเชิงซอฟต์พาวเวอร์เชิง festival ไม่ต่างจากสงกรานต์ต่อจากนี้ไปอีกก็ถือได้ว่าเป็นเป็นวันที่ได้พูดคุยแล้วก็ได้เรื่องราวที่ตื่นตาตื่นใจจริงๆวันนี้ที่สุด
ใช่ค่ะแต่พิสุทธิ์ยังไงเนี่ยจากที่เทศกาลต่างๆที่ท่านโกวิทพูดมาในเรื่องของมรดกไทยมรดกโลกเนี่ยพิสุทธิ์รอไม่รอจะไม่ไหวแล้วที่ท่านท่านอธิบดีทิ้งท้ายว่าจะมีต้มยำกุ้งจะมาติดท้ายมรดก
อืม
มรดกไทยของเราอีกปลายปีเนี่ย
ใช่
คือกะว่าจบรายการนี้ไปแล้วพี่สุดจะไปทำไปเข้าครัวเลยนะ <laughs>
คน แล้วอย่าลืมทำคอนเทนต์ด้วยที่ท่านอธิบดีเน้นย้ำนะครับ
<laughs> ใช่
เอาละครับ โอ้โห เรื่องราววันนี้เต็มไปด้วยคอนเทนต์จริงๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังวันนี้ ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์ปิดท้ายวันนี้เดินทางกลับอย่างปลอดภัยไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนเดินทางไปไหนมาไหนด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้เราสองคนต้องลาไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรงกับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการทอล์คกัน ซันเดย์ ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม สวท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์